มีเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับเมืองนี้แทบจะตัดขาดจากโลกภายนอกแต่มีเสน่ห์ท่ามกลางป่าหุบเขาและใกล้ธารน้ำแข็งทำให้มีเรือท่องเที่ยวขนาดใหญ่มาจอดมีคนที่ใฝ่หาความร่มรื่นสงบเงียบท่ามกลางธรรมชาติมาพักตั้งแคมป์แต่สิ่งที่พิเศษจริงๆก็คือที่นี่ถูกเรียกว่า City Under One Roof หรือเมืองใต้หลังคาเดียวกันเพราะแทบทุกคนในเมืองนั้นอาศัยอยู่ที่ตึกหลังเดียวกันมาร่วมหาคำตอบกันใน 5 ข้อน่ารู้ Whittier เมืองใต้หลังคาเดียวกันครับ สนับสนุนโดยโรงเรียนมารุโชติโรงเรียนมารุสอนอาชีพการเรือสำราญและการโรงแรมเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันสนใจติดต่อ 097 159 7447 1. บุกเบิกโดยกองทัพสหรัฐ Whittier เป็นเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่ในรัฐอลาสก้าของสหรัฐอเมริกาก่อตั้งขึ้นในปี 1969 ชื่อเมืองมาจากชื่อธารน้ำแข็ง Whittier ที่อยู่ใกล้เคียงซึ่งชื่อของธารน้ำแข็งนั้นก็ได้รับการตั้งชื่อตามกวีชาวอเมริกันจอห์นกรีนลิฟ Whittier ที่ค้นพบในปี 1915 ในการสำรวจสำมะโนประชากรปี 2020 Whittier นั้นมีประชากร 272 คนเพิ่มขึ้นจาก 220 คนในปี 2010 ซึ่งเกือบทั้งหมดอาศัยอยู่ในอาคารเดียวนั่นก็คือ BEGICH Tower ภูมิภาคนี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นเส้นทางการขนย้ายของชาวชูกัสซึ่งเป็นชาวเอสกิโมพื้นเมืองของอลาสก้าในช่วงสงครามโลกครั้งที่2กองทัพสหรัฐได้สร้างสถานที่ทางทหารพร้อมด้วยท่าเรือและทางรถไฟใกล้กับธารน้ำแข็งและตั้งชื่อสถานที่นี้ว่าแคมป์ซัลลิแวน พวกทหารสร้างอาคารสำหรับบรรดาทหารที่มาปฏิบัติภารกิจสร้างฐานและครอบครัวสร้างโรงเรียนติดกับอาคารที่เชื่อมต่อกันด้วยอุโมงค์เพื่อให้เด็กๆนั้นสามารถเข้าถึงโรงเรียนได้อย่างปลอดภัยในวันที่สภาพอากาศเลวร้าย ที่ท่าเรือ Whittier กองทหารช่างของสหรัฐได้สร้างคลังผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมสถานีสูบน้ำและท่อส่งน้ำมันขนาด 8 นิ้วที่มีความยาว 100 กิโลเมตรไปยังเมืองแองเคอเรจเมืองที่ใหญ่ที่สุดในอลาสก้าเพื่อเตรียมการขุดน้ำมันแต่แล้วเมื่อวันที่ 28 มีนาคม ปี 1964 เมืองก็ได้รับความเสียหายเป็นมูลค่ากว่า 10 ล้านดอลลาร์จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เรียกกันว่า Good Friday Earthquake เนื่องจากตรงกับวัน Good Friday ซึ่งเป็นวันสำคัญทางศาสนาคริสต์พอดี ซึ่งแผ่นดินไหวนั้นวัดระดับความรุนแรงได้ 9.2 ริกเตอร์ นับว่าเป็นแผ่นดินไหวครั้งที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา โดยในครั้งนั้นได้ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 131 คน และทำให้เกิดคลื่นสึนามิตามแนวชายฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกา คลื่นสึนามิที่กระทบ Whittier มีความสูงถึง 13 เมตร และฆ่าชีวิตผู้คนไปถึง 13 ราย กองทัพสหรัฐจึงล้มเลิกโครงการพัฒนา Whittier ไปตั้งแต่นั้น 2. BEGICH Tower บ้านของคนเมืองนี้หรือที่รู้จักกันในชื่อ Whittier Manor ได้รับการออกแบบในปี 1953 หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เพื่อเป็นสำนักงานใหญ่ของกองทัพสหรัฐ โดยก่อนหน้านี้ชื่อว่า Hodge Building เพื่อระลึกถึงพันเอกวิลเลียม วอเตอร์ฮอชผู้บัญชาการกรมทหารช่างที่ 93 ต่อมาในปี 1964 แผนการสร้างอาคารต่างๆทางการทหารถูกยกเลิกไปเพราะผลกระทบจากคลื่นยักษ์สึนามิอาคาร Hodge Building ถูกเปลี่ยนเป็นอาคารสาธารณะที่มีหลายยูนิตรวมถึงสำนักงานใหญ่ของสถาบันหลักและบริการเชิงพาณิชย์ของ Whittier ในปี 1972 อาคารนั้นก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น BEGICH Tower Condominium เพื่อรำลึกถึงนิก เบกิส สมาชิกสภาคองเกรสจากอลาสก้าที่หายตัวไปในพื้นที่และสันนิษฐานว่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบินตก อาคารแห่งนี้จึงกลายเป็นอพาร์ตเมนต์ 14 ชั้นแบบ 2 และ 3 ห้องนอนจำนวน 150 ห้องนอกจากพื้นที่ที่อยู่อาศัยแล้ว อาคารยังมีบริการพื้นฐานเช่น ที่ทำการไปรษณีย์ ร้านสะดวกซื้อ ร้านตัดผม สถานีตำรวจ ร้านซักรีด โบสถ์ขนาดเล็ก ห้องประชุม และสนามเด็กเล่นในร่มของโรงเรียนที่อยู่ใกล้กับตัวตึก และมีทางเดินใต้ดินเชื่อมต่อให้เด็กเดินไปเรียนในฤดูหนาว ความสะดวกสบายเหล่านี้ทำให้ผู้อยู่อาศัยนั้นสามารถอยู่ภายในอาคารได้เป็นเวลานาน หากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย หรือเพียงแค่ไม่ต้องการออกไปนอกจากนี้ยังมีที่พักพร้อมอาหารเช้าสำหรับแขกภายนอกที่จะมาเช่าพักที่นี่อีกด้วยครับ 3. เข้าออกเมืองผ่านอุโมงค์ร่วมกับรถไฟ ก่อนหน้านี้การเดินทางไปยังเมืองสามารถทำได้โดยทางเรือ ทางเครื่องบิน ทางรถไฟ แต่ในปี 2000 ก็ได้มีการสร้างทางเชื่อมเพื่อเข้าออกเมืองด้วยรถยนต์ โดยใช้อุโมงค์อนุสรณ์แอนตันแอนเดอร์สัน ซึ่งเป็นทางรถไฟที่ลอดผ่านภูเขามาทำถนนคร่อมราง ทำให้กลายเป็นทางหลวงสายแรกที่เชื่อมต่อ Whittier กับเมืองแองเคอเรจและอลาสก้า อุโมงค์มีทางเดินรถช่องเดียว ซึ่งต้องใช้ร่วมกันระหว่างรถยนต์และรถไฟที่เดินทางไปทั้งสองทิศทาง และจะต้องมีการระบายอากาศระหว่างการเดินทางด้วยเครื่องระบายอากาศแบบกังหันไอพ่น การออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์นี้ทำให้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการสร้างอุโมงค์ใหม่ได้หลายสิบล้านดอลลาร์ และสำหรับผู้ที่มาใช้บริการอุโมงค์นี้มีค่าใช้จ่าย 13 เหรียญต่อเที่ยว และสามารถซื้อแบบตั๋วรายปีได้ในราคา 605 เหรียญ อุโมงค์มีความยาวประมาณ 4 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 20-30 นาที ซึ่งจริงๆ แล้วใช้เวลาลอดอุโมงค์ประมาณ 10 นาที แต่อาจจะเสียเวลาเพื่อรอรอบการเข้าออกที่จะสลับกันกับรถที่จะออกมาจากฝั่งเมือง Whittier และอุโมงค์จะมีเวลาปิดไม่ให้รถวิ่ง เพื่อให้รถไฟใช้ในช่วงหลัง 4 ทุ่มเป็นต้นไปถึงรุ่งเช้า หลังจากที่อุโมงค์ขยายการเข้าถึง Whittier ก็เริ่มมีเรือสำราญขนาดใหญ่เข้ามาเยี่ยมชม และในที่สุดที่นี่ก็กลายเป็นท่าเรือสำหรับเรือสำราญ เป็นจุดเริ่มต้นของการล่องเรือเที่ยวเดียวจากแองเคอเรจไปยังแวนคูเวอร์ของแคนาดา 4. สุดยอดธรรมชาติอันเงียบสงบดึงดูดผู้คน แหล่งท่องเที่ยวหลักของที่นี่คือการล่องเรือในธารน้ำแข็ง ซึ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ประมาณ 55,000 คนต่อปี เพราะ Whittier ตั้งอยู่ระหว่างธารน้ำแข็ง และภูเขาเขียวชอุ่มที่เงียบสงบกว่า หากเทียบกับที่อื่นๆในอลาสก้าที่ผู้คนพลุกพล่าน และสามารถเข้าถึงได้ง่ายจากแองเคอเรจเพียง 90 นาทีโดยรถยนต์ ทำให้ที่นี่ง่ายที่จะมาท่องเที่ยวแม้ว่าจะมีเวลาเพียงวันเดียว โดยอาจล่องเรือในเวิ้งน้ำปรินซ์วิลเลียมเพื่อชมธารน้ำแข็ง ชมสัตว์ทะเลนานาชนิด เช่น วาฬ นากทะเล แมวน้ำ และนกทะเล หรือจะสำรวจป่าสงวนแห่งชาติชูกัตที่สามารถไปพายเรือคายัค หรือจะขี่เจ็ตสกีไปยังธารน้ำแข็งไต่เขาตามระบบเส้นทางท้องถิ่นที่ปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีบริษัทเรือยอชต์และเรือใบขนาดเล็กให้เช่าในการล่องเรือในน่านน้ำ ซึ่งสามารถทำได้ตั้งแต่เช่าเหมาลำ หรือจัดเป็นกลุ่มเล็กๆ ไม่เกิน 12 คน ซึ่งข้อดีก็คือไม่ต้องทำตามโปรแกรมทัวร์ จะจอดชมตรงไหน ปล่อยเรือคายัคลงไปพายเล่น หรือว่ายขึ้นฝั่งเพื่อเดินป่าได้ตามสะดวก นอกจากนี้ยังมีรถไฟให้บริการจากแองเคอเรจไปยัง Whittier ช่วงฤดูร้อนทุกวัน มีเรือข้ามฟากอลาสก้ามารีนเทียบท่าที่ท่าเรือนี้ทุกวันตลอดฤดูร้อน ให้บริการขนส่งไปยังเมืองชายฝั่งของวาลเดสและคอร์โดวา ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถพักค้างคืนและเดินทางกลับโดยเรือข้ามฟากในวันถัดไป Whittier ยังกลายเป็นท่าเรือยอดนิยมสำหรับเรือสำราญที่เดินทางมาถึงหรือออกจากอลาสก้า ในตัวเมืองนั้นมีร้านอาหารริมท่าเรือและร้านค้าขนาดเล็กที่แปลกตาให้ได้เดินชมวิถีชีวิตของคนที่นี่ 5. ชีวิตที่ไม่ง่าย หลายคนอาจจะอิจฉาคนที่นี่ที่ได้ใช้ชีวิตที่สงบเงียบท่ามกลางธรรมชาติ ห่างไกลจากความวุ่นวาย แต่สำหรับคนที่นี่นั้นต้องพบกับปัญหากวนใจต่างๆ เช่นความเป็นส่วนตัวที่หาได้ยาก เพราะคนในเมืองนั้นรู้จักกันหมด ทำให้ขอบเขตทางสังคมนั้นไม่ชัดเจน บางคนชอบเข้ามายุ่งกับเรื่องส่วนตัว หรือเวลาออกไปพักผ่อนก็จะเจอคนรู้จักเข้ามาทัก ทำให้รู้สึกไม่อิสระ ด้านอาหารการกินก็เป็นอีกหนึ่งปัญหา เพราะอลาสก้านั้นก็เป็นรัฐที่ค่อนข้างขาดแคลนอาหารอยู่แล้ว เพราะอยู่ท่ามกลางหิมะ ยิ่งเมืองเล็กๆแบบนี้ด้วยนะครับ ยิ่งทำให้ราคาสูงขึ้นไปอีก สำหรับของทานเล่นธรรมดาอย่างมันฝรั่งทอดถุงหนึ่ง อาจจะมีราคาสูงถึง 9 เหรียญ หรือประมาณ 300 บาทเลยทีเดียว ทำให้หลายคนนั้นยอมขับรถข้ามไปยังเมืองใหญ่เพื่อซื้อของกินของใช้ อีกปัญหาก็คือเรื่องสุขภาพนะครับ เพราะที่นี่ไม่มียิมออกกำลังกาย และการออกไปวิ่งก็ไม่เป็นที่นิยมเพราะอากาศหนาว แถมบางช่วงก็เป็นฤดูฝน คนส่วนใหญ่จึงมักเก็บตัวอยู่แต่ในห้อง ซุกผ้านวมหนาๆ และกินเพื่อให้มีไขมันไว้สู้กับความหนาวจนติดเป็นนิสัย แต่ขณะเดียวกันไม่ว่าคุณจะเป็นคนแปลกหน้าที่เข้ามาเยี่ยมชมหรือเป็นคนของเมืองนี้ หากเกิดปัญหาทุกคนที่นี่นั้นก็พร้อมใจที่จะช่วยให้ปัญหาต่างๆลุล่วงไปได้ ที่นี่จึงเป็นเหมือนครอบครัวใหญ่ๆ มากกว่าเมืองนะครับ มีทั้งสุข ทั้งเศร้า เรื่องดีและเรื่องแย่ที่ทุกคนนั้นก้าวข้ามผ่านมันไปด้วยกันครับ